โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้เรามาพบกันกับช่วงกิจกรรมทางออนไลน์ในหมวดของวิชากีฬาเนาะ ทีนี้นะคะคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทุกคนทำนะคะ โดยการเป็นเกมกิจกรรมเล็กๆนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อนะ โอเคไหม เกมนี้นะคะคุณครูเป็นหมวดกีฬาเนี่ยคุณครูไม่ได้ให้เด็กๆไปเตะฟุตบอลหรือเล่นวอลเลย์อะไรให้คุณครูดูนะคะ แต่ว่าจะเป็นเกมที่ให้เด็กๆลองคิดวิเคราะห์ฝึกฝึกพัฒนาสมองไปด้วยโอเคไหมคะ เราจะมีทั้งหมดสิบข้อนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ โอเค หมวดกีฬาเนี่ยมันจะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์ฟุตบอลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยลองคิดดูนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากเกินไปหรือง่ายเกินไปนะคะ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองด้วยกัน เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเห็นไหมข้อหนึ่งกับข้อที่สองนะอ่ะจะเป็นรูปเด็กทารกคนหนึ่งกับรูปอของดาราคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่ดังมากเลยนะ ใครที่เคยดูนะคะ ก็น่าจะรู้จักแน่นอนนะคะ โอเคไหมลองคิดดูซิว่าในข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่างยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ลองคิดดูว่าในคำนี้คือคำว่าอะไรนะคะ โอเคไหมลองคิดดูนะโอเคนะอ่ะอย่างข้ออันนี้ข้อที่หนึ่งผ่านไป อันนี้คือข้อที่สองนะคะ โอเคไหมคะ เห็นไหมคะว่าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยจะเป็นคำคำหนึ่งสองภาพนี้จะเกิดมาเป็นคำคำหนึ่งโอเคไหมเด็กๆต้องคิดดูดีๆนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยมันจะเร็วเกินไปไหมคะคุณครู ก็สามารถสต็อปวิดีโอนี้ไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะมาค่อยๆคิด ค่อยๆดูว่าคำนี้มันคือคำว่าอะไร ลองคิดวิเคราะห์ดูดีๆนะคะ โอเคไหมโอเคนะคะ โอเคคุณครูจะไปต่อเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยคลิปยาวเกินไปเด็กๆก็ไม่กล้าไม่อยากจะดูแล้วเอ้ยเบื่อไม่กล้าดูทำไมมันยาวเกินเออยาวจังเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอเคไหมอ่ะต่อไปในข้อที่สามกับข้อที่สี่เห็นไหมคะ ข้อที่สามกับข้อที่สี่เห็นไหมสองอันนี้สองภาพนี้เห็นไหมคะ เป็นรูปกระติกน้ำกับกาตัวหนึ่งนะคะ โอเคไหมลองคิดดูสิว่าสองภาพนี้เกิดคำคำหนึ่งเนี่ยคือคำว่าอะไรนะคะ โอเคไหมคะ อันนี้คือข้อที่สามส่วนอันนี้คือข้อที่สี่เนาะก็ลองสต็อปดูลองเอ่อหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองคิดค่อยๆคิดไม่ต้องรีบนะคะ โอเคไหมค่อยๆคิดเอาคิดว่าคำตอบที่ชัวร์ที่สุดถึงจะตอบเลยนะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปมาดูในข้อที่ห้า ข้อสามกับข้อสี่ผ่านไปแล้ว อันนี้คือข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ อ่ะอันนี้คือข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าคิดว่ามันคือคำว่าอะไรยากอ่าข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะไม่ยากเกินไปแน่นอนคุณครูเอาง่ายผสมกับยากใส่เข้ามานะคะส่วนเอ่อส่วนใหญ่นะคะในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าเนี่ยจะง่ายหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้อที่หกกับถึงข้อที่สิบด้วยกันนะคะโอเคไหมคุณครูผ่านนะถือว่าผ่านนะคะอย่างที่บอกไปนะคะใครที่ไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะแล้วค่อยคิดวิเคราะห์ทีละนิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะโอเคไหม อ่ะโอเคต่อไปในข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะคะ อ่ะอันนี้คือกิจกรรมในข้อที่หกถึงข้อที่สิบมันมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อนะคะข้อที่หกถึงข้อที่สิบเนี่ยเด็กๆจะต้องอ่าเขียนพยัญชนะหรือสระอะไรก็แล้วแต่ใส่ในช่องว่างที่คุณครูเตรียมไว้ให้ถูกต้องนะคะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องหรือเขียนให้ถูกต้องนะคะทีนี้วิธีการตอบวิธีการทำนะคะเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือจะเป็น อ่าแคป เขาเรียกว่าอะไรอะพิมพ์ใส่โทรศัพท์แล้วแคปภาพหน้าจอมาไว้ให้คุณครูโอเคไหมคะที่สำคัญคือเด็กๆจะต้องทำ กิจกรรมทำตอบคำถามนี้แล้วกับพร้อมกับส่งมาให้คุณครูนะคะส่งมาให้ในแชทที่คุณครูส่งไปให้เนี่ยส่งกลับมานะคะคุณครูจะถือว่าเป็นการเช็คชื่อไปด้วยในวิชา ที่คุณครูเข้าตามโรงเรียนนะคะเพราะว่าวิดีโอครั้งนี้ที่คุณครูทำขึ้นมานะคะเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปที่โรงเรียนเนาะเพราะช่วงสถานการณ์โควิดที่รุนแรงขึ้นนะคะจะถือว่าวิดีโอนี้จะเป็นการเช็คชื่อนะคะไปด้วยเลยนะคะเช็คชื่อตามชั้นเรียนไปด้วยเลยนะโอเคไหมคะเด็กๆทุกคนต้องทำนะคะหรือถ้าเป็นไปได้นะคะอยากจะช่วยให้ส่งคลิปวิดีโอนี้ส่งต่อไปให้กับเพื่อนของเราด้วยนะคะโอเคไหมคะแล้วก็แจ้งคุณครูมาว่าเราส่งไปให้ใครบ้างโอเคไหม ถือว่าเข้าใจตรงกันนะคะหรือใครมีข้อสงสัยข้อมูลอยากถามอะไรนะคะก็สามารถถามกลับมาได้เลยนะคะ ถามกลับมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะคุณครูจะ ดุจะด่าไหมไม่ต้องกลัวนะคะโอเคมีคำถามอะไรก็อย่าลืมถามกลับเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะคุณครูจะรอนะที่นี่เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตประกาศนิดนึงนะคะเรายังมีกิจกรรม วันอาทิตย์หรือกิจกรรมไลฟ์สดเนี่ยเหมือนเดิมนะคะทางเพจ CDP มหาชนะชัยนะคะอย่าลืมนะคะเด็กๆนะคะจะเข้าไปร่วมกิจกรรมในการตอบคำถามเอ่อเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะแล้วก็มีของรางวัลอีกมากมายเลยที่เด็กๆสามารถร่วมกันตอบคำถามแล้วก็เพื่อชิงรางวัลได้นะคะโอเคไหมอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมแล้วก็บอกเพื่อนนะคะหรือที่สำคัญเลยแชร์นะคะคลิปนี้วิดีโอนะคะแชร์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนที่เพื่อนของเราจะได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันกับเราด้วยเนาะโอเคไหมคะอ่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ยังเป็นช่วงสถานการณ์โควิดจากจะขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะ ใส่หน้ากากออกจากบ้านทุกครั้งแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครู CDP ทุกคนนะคะอ่าโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ หรือมีโอกาสได้เข้าโรงเรียนก็เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย